เห็นแล้วค่ะทุกคน ย่าเห็นนะว่าแม่น <laughs> ย่าเห็นไม่ใช่เราเห็น โอ้ ย่าหมานอยู่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว แม่เหมียวบ่ทันได้ได้จักดอก ย่าก็เลยว่ามามามาสิพามาเบิ่งว่าเห็ดมันอยู่จั่งใด นี่ค่ะ นี่ เห็ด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  เก็บเห็ดค่ะ สามดอก เก็บตัวนี้ก่อน เก็บตัวนี้ก่อน นี่ค่ะ อืม เก็บเห็ด เก็บเห็ด อืม สองสามดอก เก็บเห็ดผึ้งค่ะ หมานหมานอยู่ หมานหมานอยู่ <laughs> ย่าหมาน ได้แล้ว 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 เห็ดผึ้งค่ะ อืม มัน ใบ ใบไม้นี่มันคือกันกับดอกเห็ดเลยค่ะทุกคน มันก็เลยหายากนะคะ หายากนิดนึง โอเค ไปหาเห็ดต่อก่อนค่ะ เรามาป่าเห็ดผึ้งค่ะ วันนี้ มาป่าเห็ดผึ้งค่ะ จ้า เรามาป่าเห็ดผึ้ง เราก็จะได้เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งเป็นส่วนใหญ่ เนี่ย ไปหาต่อเลย